วิสกัส วิสกัสตัวนี้จะไม่มีโพลิติน แต่มาทานเพื่ออะไรครับ วิสกัสตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวดีท็อกที่ดีตัวหนึ่ง นะครับ เพราะว่าสามารถที่จะดีท็อกร่างกายของเรา ร่างกายของเรามีระบบเลือดน้ำเหลืองลำไส้ง่ายๆ สามารถที่จะดีท็อกทั้งสารระบบนี้ออกไปได้ เพราะในสารระบบนี้อาจจะมีสารพิษสารเคมีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัววิสกัสสามารถที่จะดีท็อกออกได้ ยังสามารถที่จะเพิ่ม นะครับ เอส โอ ดี เป็นตัวที่ไปจัดการอนุมูลได้เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มออกซิเจนในร่างกาย ลดความเป็นกรดของเลือด นะครับ และตัววิสกัสนี้เป็นเม็ดสีเขียว สามารถทุบเป็นผงนะครับ และยังสามารถมาทาผิวได้สำหรับผิวที่เป็นแผล อย่างเช่นแผลเบาหวานริดสีดวงนะครับ อย่างคนที่โดนน้ำร้อนลวกผมเคยไปเจอมานะครับ นำวิสกัสเนี่ยมาทา นะทำมาทาทา แล้วก็ทานวิสกัสกับโพลิตันช่วยตื่นเช้ามา อาการแสบร้อนไม่มี อาการบวมไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาหมอ ก็โชคดี เพราะฉะนั้นวิสกัสตัวนี้ดีมาก อย่างคนที่เคยเป็นภูมิแพ้ เขาไม่รู้จักโพลิติน เขาทานวิสกัสก็ยังดีขึ้น แต่พอทานโพลิตินร่วมไปด้วยเนี่ย ระบบการที่ภูมิแพ้อะไรก็จะดีขึ้น